สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะวันนี้แขกรับเชิญของดิฉันเป็นบุคคลคุณภาพ เป็นสาวน้อยวัย ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าชีวิตนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจมากมายเหลือเกินค่ะ ทั้งเรื่องของการรักการอ่าน การเรียนรู้ แล้วก็สู้ไม่ถอยนะคะ ทำให้ในวัยเพียงเท่านี้เธอก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้บริหารสำนักพิมพ์ ซึ่งผลิตผลงานหนังสือคุณภาพ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความรู้ แล้วก็ให้สติปัญญาต่างๆมากมายเลยนะคะ วันนี้มาดูกันว่าวิธีคิดของผู้บริหารสาวน้อยคนนี้เขาเป็นอย่างไร แล้วก็ที่ผ่านมานั้นเติบโตมาท่ามกลางการเลี้ยงดูของครอบครัวแบบไหน แฟนๆช่อง สาม Family จะได้ฟังไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับน้องปาล์มอภิชญามาลาศรีกรรมการผู้จัดการบริษัทปราณพับลิชชิ่งจำกัดค่ะสวัสดีค่ะน้องปาล์มขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
นี่เพิ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปีแต่ว่าทำอะไรมามากเหลือเกินประสบการณ์
ใช่ค่ะ ใช
แต่พี่หนิงขออนุญาตย้อนไปในวัยเด็กนะคะ
่
ที่บ้านครอบครัวเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
อ๋อก็คือส่วนตัวเนี่ยเราเราอยู่ที่เคยอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะก่อนที่คุณแม่จะย้ายไปอยู่ภูเก็ตใช่มันก็จะมีชีวิตวัยเด็กอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ เด็กๆเนี่ยเหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะชอบของเล่นแม่คะซื้อนั่นให้หนูหน่อยซื้อนี่ให้นี่หน่อยแต่พอไม่ได้เราก็รู้สึกว่าแม่ไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเออแม่ไม่รักเลยอะอยากได้ของเล่นไม่ได้แต่คือด้วยฐานะครอบครัวเนี่ย
อืม ค่ะ
ทุกคนจะมองว่าเราสบายแต่ที่จริงเราไม่ได้ร่ำรวยแต่เราอยู่กับเงินที่บริหารเงินน้อยๆให้มีความสุข
คุณแม่ทำอะไรคะ
ใช่ตอนนั้นคุณแม่เป็นแม่ค้าทั่วทั่วไปเลยค่ะแม่บอกแม่เป็นคนบ้านนอกแม่ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ว่าแม่อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆ
ค่ะ มีลูกกี่คน
สามคนค่ะใช่
สามคนน้องน้องปาเป็นคนที่
ปอเป็นคนที่สองค่ะ
คนที่สองนี่มียิ่งมีขี้น้อยใจอะไรอย่างนี้ไหมนึกว่าคนกลาง
<laughs> ใช่ใช่ใช่แบบของอะไรอย่างงี้
คนนึกว่าพี่คนโตนี่ก็น้องคนเล็กอะไรแบบนี้
<laughs> ใช่ค่ะมีมีบ้างค่ะจะไม่ค่อยเข้าใจความหวังดีของที่บ้านของแม่เท่าไหร่เพราะแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณเป็น
ค่ะ
single mom ด้วยก็เลยแบบเอ๊ะอะไรนี่เราไม่ถูกรักเหรอทำไมแบบของที่เราอยากได้ไม่เคยได
อืมอืม ไม่เห็นจะได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่ได้แล้วก็มาสร้างคุณค่าตอนที่โตขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวคือ
้ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ หนังสือใช่ค่ะแม่แบบไม่ว่าจะโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแม่จะให้หนังสือไม่ว่าเก่าใหม่บางทีไม่มีตังค์ที่จะซื้อหนังสือแพงๆก็ซื้อหนังสือเก่า
หนังสือ อืมหนังสือมือสอง
อ่ะ ใช่
แล้วคุณแม่เลือกหนังสือแบบไหนให้น้องปาล์มอ่านตอนเด็ก
ตอนเด็กๆแม่จะเลือกอะไรที่มันย่อยง่ายอะค่ะคือแม่มีวิธีสอนที่แบบเจ๋งมากเลยค่ะปอมยังคือแม่จะชอบบอกว่าโอ๊ยแม่ไม่ได้เรียนหนังสือแม่ก็ไม่รู้จะสอนลูกยังไงแต่ที่จริงมีเรื่องมีวิธีสอนที่ดีมากเลยค่ะเลือกจากเด็กๆเนี่ยเราอาจจะย่อยอะไรแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ไม่ได้แม่จะเริ่มจากหนังสือที่มันเป็นวรรณกรรม
ๆอืม อืม อืม อืม
อย่างอาอาจจะเป็นวรรณคดีโบราณอย่างเช่นลิลิตพระลออ่าพระอภัยมณีอย่างพระอภัยมณีปอมอ่านจบตั้งแต่เจ็ดขวบแล้วค่ะเป็นเล่มใหญ่ๆ
<laughs>
แม่แม่หามาให้อย่างนั้นเลยเป็นร้อยกลอง
ค่ะ
ร้อยกลองอะไรอย่างเงี้ย
คือโอ้โหเห็นภาพรู้จักหมดพระอภัยมณี
<laughs> ใช่ค่ะแบบ
สินสมุทรนางผีเสื้อสมุทรอะไรต่างๆนี้คุณแม่เป็นนักอ่านด้วยไหมหรือว่าคุณแม่แค่เลือกแล้วก็ส่งเสริมให้น้องปาล์มอ่าน
อ่าถามว่าแม่นักอ่านได้ไหมด้วยด้วยการที่แม่ต้องเลี้ยงลูกสามคนคนเดียวแม่ไม่สามารถไม่มีเวลาไม่มีเวลาที่จะมานั่งอ่านแม่บอกว่าสิ่งที่แม่ให้ได้แม่ไม่มีบ้านให้ไม่มีสมบัติให้แม่ให้ได้แค่ความรู้ค่ะ
อาจจะไม่มีเวลา อืม
มันอยู่ที่ว่าแม่ให้ความรู้ไปแล้วหนูจะไปใช้ยังไงถ้าแม่ซื้อของเล่นชิ้นนี้ให้หนูหนูจะอวดเพื่อนได้แค่วันสองวันวันต่อไปเพื่อนคนใหม่ก็จะมีของเล่นใหม่ๆมาลูกก็ต้องมาอ้อนแม่ให้แม่ซื้อให้ใหม่แต่ถ้าแม่ให้หนังสือดีๆกับลูกสักเล่มอะค่ะ
อืม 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 อืม
ลูกจะเอาไปใช้ได้ทั้งชีวิตเลย
สุดยอดมากเลย
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าต้องยกเครดิตให้แม่ค่ะนี่แบบอืมของเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรหนังสือก็โอเคค่ะโตมาถึงรู้ว่ามันมีค่ามากแค่ไหน
ตอนเด็กๆเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ซึ้งถึงคุณค่าของการอ่านหรือว่าไม่รู้ซึ้งถึงคุณค่าของหนังสือแต่ละเล่มที่คุณแม่เลือกมาให้แต่ตอนนั้นน้องปาล์มอ่านยังไงอ่านไปอย่างนั้นอย่างนั้นหรือว่าอ่านสนุกหรือเป็นคนที่ชอบอ่านตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่า
ค่ะ คือมันมันเป็นจุดพลิกค่ะแบบแรกๆเราจะแอนตี้ว่าแบบซื้อหนังสือให้อีกแล้วแต่เหมือนว่าเราพอเราไม่มีของเล่นเหมือนเพื่อนมันเหมือนว่าเราอยู่กับสังคมยังไงสภาพแวดล้อมแปลว่าสำคัญนะคะปามอยู่สภาพในสภาพแวดล้อมที่บ้านมีแต่หนังสือ
อือ อืม
ไปมุมไหนก็มีหนังสือมันทำให้อ่ะอ่ะฝืนฝืนอ่านหน่อยก็ได้
อ่านก็ได้
พออ่าน
อ่านก็ได้พอหยิบปุ๊บหยิบปั๊บติดใจ
พออ่านปุ๊บ ไม่วางเลยแม่เรียกกินข้าวก็ไม่ยังไม่จบขอจบนี่ก่อนขอจบนี่ก่อนจนแบบมีงอนใช่ค่ะใช่ค่ะ
ติดเลยเรียกว่าติดการอ่านเลย
เพราะว่ารู้ว่า มันเหมือนยาขมอะแรกๆกินแล้วมันไม่อร่อยหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวมันจะให้ผลลัพธ์ที่แบบดีมากกับชีวิตปาล์มแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ การอ่านตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยมันมีผลกับการพัฒนาทักษะทางด้านอื่นๆของเราไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเอื้อต่อการเรียนในชั้นเรียนไหมคะ
มีค่ะ เอื้อมากๆเลยค่ะอย่างเช่นอ่ะถ้าเราอ่านเริ่มอ่านแต่เล็กใช่ไหมคะระบบความคิดเราจะเป็นขั้นตอนอ่ะเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีกว่าเด็กทั่วๆไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอ่านหนังสือแล้วไม่ใช่ว่าเราจะเก่งที่สุดแต่เราจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าคนอื่นใช่ค่ะแม่จะวางอย่างนี้ว่าชีวิตเราไม่มีอะไรยากชีวิตเราที่มันยากเพราะอุปสรรคการแก้อุปสรรคไม่ได้คือความไม่รู้ดังนั้นลูกต้องรู้ลูกต้องอ่านลูกต้องศึกษาไม่ว่ากับใครลูกต้องฟังฟังอ่ะดีที่สุดอ่านยิ่งดีเข้าไปใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
นั่นลูกถึงจะมีเขาเรียกว่ากุญแจในการแก้ปัญหาแต่ละช่วงชีวิตของลูกอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือวิธีปลูกฝังที่เป็นสุดยอดคุณแม่มากๆนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
และบางทีคือหนังสือที่แม่เลือกเนี่ยจริงๆมันก็คือเป็นกุศโลบายว่าคุณแม่อยากจะสอนลูกแบบเนี้ยหาหนังสือแบบนี้เพราะว่าอยากจะสอนแบบเนี้ยแต่อาจจะไม่มีเวลาพูดเองหรืออาจจะไม่มี่
ใช่ ใช
กลวิธีอะไรต่างๆมาอธิบายใช่ไหมคะแต่ว่าสอนด้วยหนังสือแทนอันนี้ทุกๆบ้านเนี่ยนะคะสามารถนำไปใช้ได้เลยตั้งแต่ลูกยังเล็กๆเลยนะคะแล้วก็โตขึ้นมาก็จะเป็นคนคุณภาพที่รักการอ่านแบบที่ซึมซับเข้าไปโดยไม่รู้ตัวทีนี้ในเรื่องของการอ่าน
ใช่ค่ะ อืม
พี่หนิงจะสังเกตเห็นว่าคนที่รักการอ่านทั่วๆไปเนี่ยจะมีจะมีภาษาอยู่ในตัวมีมีทักษะการใช้ภาษาที่ดีไม่ว่าจะเป็นการพูดการอ่านการเขียนน้องปาล์มก็โดดเด่นในเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆไหม
อืม ค่ะ ในตอนเด็กๆใช่ค่ะจะมีจะมีหลายหลายเวทีหรือว่าหลายงานมากที่เราขึ้นไปประกวดขึ้นไปแข่งกับคนที่อายุมากกว่าแล้วเราสามารถได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่ก็จะแบบหน้าบานคืออะไรก็ได้คือตอนนั้นมันหนูมีความสุขมากเลยนะคือหนูเป็นลูกคนกลางจะขี้อิจฉาพี่อิจฉาน้องแบบขี้อิจเป็นเด็กขี้อิจฉามากแต่
อืมอืมอืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
พอเราได้ทำให้แม่ภูมิใจมันแบบว่าแม่เห็นไหมล่ะอ่า
เห็นไหมล่ะลูกคนกลางอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกบ้านแต่ว่าลูกคนกลางในเชิงจิตวิทยามันเป็นแบ่บเอ่อ
ใช่ ใช่ อืม <laughs> ใช
Wednesday Child นะคะซึ่งแบบเป็นลูกคนกลางที่ต้องการความรักความเอาใจใส่มากเท่าพี่คนแรกหรือมากเท่าลูกคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะทีนี้ก้าวเข้าสู่การเป็นนักเขียนตั้งแต่เมื่อไหร่คะน้องปาล์ม
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อ่าใช่ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเขียนอยู่แล้วค่ะเขียนเองเขียนประกวดเขียนเรียงความมาตั้งแต่เล็กๆมัธยมเลยค่ะแต่ว่าเวลาเขียนเนี่ยเราจะไม่ได้โพสต์
ตั้งแต่มัธยม ค่ะ
public ให้คนได้อ่านแต่มันมีช่วงที่ก้าวเข้ามาเป็นนักเขียนจริงๆคือช่วงรับปริญญาค่ะรับปริญญาเนี่ยคือความ
ค่ะ อืม
moment ตรงนั้นอ่ะคือแม่แม่ร้อนร้อนแล้วแบบอ่ะแม่แม่เอาไปคุมเอาไปคุมคือเราไม่ได้ถือ
อืม
ว่าแบบมันเป็นชุดครุยหรืออะไรแต่เราถือแค่ว่าเนี่ยคนนี้คือส่งเราจบ
อืม อืม
อืมไม่ว่าแม่จะไม่จบปริญญาไม่มีสิทธิ์ใส่ชุดครุยหรือก็ช่างแต่คือถ้าไม่มีคนเนี้ยเราก็ไม่จบปริญญาชีวิตแม่จบไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดีช่างภาพน่ารักมากเลยต้องเข้าไปไหว้เขาแล้วอีก
เราก็ไม่จบ อืม อืม นี่ใช่ไหมคะ ภาพที่เห็นนี่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะภาพที่เห็นแล้วแบบคือก็เลยคุมให้แม่แล้วแบบแม่ก็ไม่เอาไม่ใส่ไม่เอาไม่ใส่เขินแล้วน้ำตาก็ไหลคือแม่ไม่เคยใส่ชุดครุยตอนที่หนูหนูจำได้ว่าตอนที่ลองชุดครุยครั้งแรกแม่เดินเข้ามาลูบอย่างเงี้ย
อ่าเขินเขินเขิน อื
คือแบบแตะแรงๆยังไม่กล้าเลยคือคนไม่เคยเรียนหนังสือแม่บอกว่าแม่จบไม่จบมัธยมไม่จบประถมด้วยซ้ำเมื่อก่อนเป็นมศอะไรสักอย่างหนูก็ไม่เข้าใจ
ม ค่ะ ค่ะ
ใช่แต่คือแค่แค่แม่คนบ้านนอกเด็กบ้านนอกผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่งส่งลูกจบปริญญามันอะไรมัน
ค่ะ มันยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
แล้วชุดครุยมันก็คือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่แม่เรารู้สึกว่า
ใช่
หืม
อืม
นี่คือสุดยอดแล้วก็ภูมิใจที่ลูกได้ใส่ชุดครุย
ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของบทความที่น้องปาล์มเขียนครุยของแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยถึงเริ่มมีการแชร์กันไปในสื่อสังคมออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ก็ตกตกใจเหมือนกันตกใจค่ะ
มีคนแชร์ มีคนอ่าน คือพอประทับใจปุ๊บคนก็แชร์กันไป เหมือนจะเป็นกุญแจดอกสำคัญในการเปิดโลกการเป็นนักเขียนของปาล์มไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นกุญแจเขาเรียกว่าเป็นกุญแจดอกแรกเลยคือมีวันนี้เพราะแม่ให้
อืม
<laughs> ก็คือก้าวเข้ามาเป็นนักเขียนก็เพราะแม่อีกจุดเปลี่ยนเนี่ยคือแม่จะเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของปาล์มหลายๆช่วงเลยคือการที่เราทำเราไม่ได้รู้หรอกว่าจะมีคนมาชอบอะไรแต่มันเป็นอารมณ์อารมณ์ในส่วนที่ว่าเรารู้สึกอย่างเงี้ยตอนเนี้ยแล้วปาล์มก็พิมพ์ใส่โทรศัพท์เลยค่ะพิมพ์ในโทรศัพท์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็โพสต์ตอนนั้นเลยไม่ได้มานั่งเกลานั่งคิดนั่งอะไร
ค่ะ เราอยากถ่ายทอดอ่า ค่ะ ค่ะ
เป็นอารมณ์ล้วนๆเลยค่ะแล้วคราวนี้พอสิ่งที่ตอบสนองกลับมาคือหลายๆคนชอบแล้วมีการแชร์ต่อ
ค่ะ อืม
ก็เลยมีเป็นกุญแจเนี่ยแหละค่ะก็เลยนำไปสู่ว่าในอนาคตต่อมาได้ลองเขียนหนังสือแล้วก็ได้เข้ามาทำงานกับสำนักพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะ
นี่เองค่ะ เส้นทางของคนที่รักการอ่านตั้งแต่วัยเด็ก รักการเขียน แล้วก็กตัญญูรู้คุณต่อคุณแม่ด้วยนะคะ ถึงได้มีวันนี้ ช่วงหน้ากลับมาฟังวิธีคิดและวิธีการทำงาน โดยเฉพาะการเป็นผู้บริหารสำนักพิมพ์คุณภาพในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี เธอทำยังไงสักครู่ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ยังคงอยู่กับคุณอภิชญามาลาศรีหรือว่าคุณปาล์มนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทปราณ พับลิชชิ่ง จำกัด เริ่มจากการอ่านตั้งแต่วัยเด็ก แล้วก็เริ่มจากการรักการเขียนกับบันทึกอะไรต่างๆ ยังไม่ได้เผยแพร่ต่อสาธารณะ แต่ว่าที่แชร์กันในโลกออนไลน์ครั้งแรกก็เป็นบทความตอนรับปริญญา แล้วก็เกิดอารมณ์อยากเขียนถึงคุณแม่นะคะ เป็นบทความเรื่องครุยของแม่ นั่นเลยเป็น นักเขียนเลยเกิดจากจุดนั้นนะคะชีวิตนักเขียนเกิดจากจุดนั้น
ค่ะ
มีนามปากกาต่อมา มะลิ อภิชยา ลำดวน ทำไมมีตั้งสามนามปากกาแยกการเขียนยังไงล่ะคะ
คือ จะเป็นแนวการเขียนค่ะส่วนมะลิเนี่ยจะเป็นนามปากกาหลัก
ค่ะ อืม
นามปากกาหลักเวลาเราเขียนบทความอะไรที่มันแบบสะท้อนความคิดเราส่วนอภิชยาชื่อจริงชื่อเต็มอภิชญามาลาศรีก็คือเวลาเราเขียนบทความลงนิตยสารก็คือตอนนี้ทำนิตยสารด้วยก็คือ
ชื่อจริง ค่ะ
เรื่องจะเป็นนิตยสารในคอลัมน์เรื่องแรงแรงบันดาลใจเราก็จะใช้ชื่อเต็มอภิชญามาลาศรีส่วนลำดวนเนี่ยตอนนี้คือแนวหนังสือที่เขียนอยู่ก็คือเป็นคล้ายๆวรรณกรรมและนิยายเพราะคุณแม่ชอบอ่าน
อืม
อยากเขียนสักเรื่องหนึ่งที่จะแบบเฮ้ยแม่ต้องชอบเรื่องเรื่องนี้แน่เลยแม่ชอบอ่านนิยายอย่างเช่นลักษณาวดีเพชรพระอุมาอะไรแม่จะชอบของอ่าบ้านวรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแม่จะชอบก็เลยอยากลองเขียนเล่นๆแล้วพอเขียนแล้วก็เขียนในบล็อกบ้างอะไรบ้างนามปากกานี้เขาก็จะเอ๊ะเป็นใครนะลำดวนมาเขียนลำดวนมาเขียนก็
เขียนให้แม่ <laughs> อืม อืม อืม
แม่ชอบดอกไม้ด้วยค่ะชื่อนามปากกาก็ดอกไม้ทั้งนั้นเลยใช่ค่ะ
ดอกไม้ก็คือ ทำอะไรโดยที่มีมีความคิดถึงคุณแม่อยู่ตลอดเวลาอยู่ในใจนะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ทำนู่นทำนี่และเกี่ยวโยงกับคุณแม่นะคะเอ่อน้องปาล์มเรียนมัธยมที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จบปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ไม่คิดเป็นนักกฎหมายเหรอคะ
คือความฝันของปาล์มนักกฎหมายอะค่ะ
อืม
ความฝันแรกๆเลยนักกฎหมายเราหลงเราชอบที่จะนั่งอ่านกฎหมายตำรากฎหมายเราชอบอยู่แล้วชอบอ่านไม่ว่าหนังสือทุกเล่มแบบไหนก็นะ
สุดยอดมาก
นั่งอ่านเรามีความสุขที่ได้อ่านแบบเวลาเราเห็นตัวหนังสืออะค่ะบางทีถ้าเรา รู้จักกับมันจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เป็นตัวอักษรเล็กๆมันเหมือนเขากระโดดเขาพูดเขาร้องเพลงเขาเต้นรำอยู่ใช่
ค่ะ มันมีชีวิต
ตัวหนังสือมีชีวิตแล้วพอเรียนพอได้มาทำธุรกิจหลายๆอย่างในระหว่างเรียนด้วยก็คือ
อืม
ล้มบ้างแล้วมันก็ส่วนใหญ่ในระหว่างเรียนที่ทำก็จะแบบเจ๊งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาประสบความสำเร็จจริงๆก็คือก่อนก่อนรับปริญญาเนี่ยคือการทำงานในธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางการส่งออกการขายส่งอะไรพวกเนี้ย
อืม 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 ค่ะ
ก็เลยว่าเราก็มีเงินเก็บมีเงินเก็บแล้วก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสได้รู้จักกับผู้ผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์ปราณ
อืม ค่ะ
ก็คือจะจะเป็นแฟนหนังสือของท่านววชิระเมธีมาตลอดแล้วปราณเนี่ยจะทำหนังสือแทบทุกเล่มเลยแล้วแบบเหมือนว่าเราอ่านอ่านตั้งแต่มสองอะค่ะหนังสือท่านว
ค่ะ พิมพ์ให้ท่านวอค่ะ เหมือนคุ้นเคยกับสำนักพิมพ์นี้มากเลย
ใช่เหมือนเป็นแรงดึงดูดด้วยค่ะแบบเออแล้วมันดึงดูด
อ่า มีพลังแห่งการดึงดูดอ่า
ใช
แล้วก็เลยทำให้ได้พบผู้บริหารสำนักพิมพ์
่ ใช่ค่ะเป็นเป็นการบังเอิญเจอกันแล้วเขาถามว่าเออคือเจอกันมาสี่ห้าปีแล้วเขาก็เห็นพัฒนาการของเราว่า เอ้ยจับธุรกิจนี้มันมันผ่านอะไรมาเยอะกว่าวัยเดียวกันนะคะ
อืมอืม
มันผ่านอะไรมาเยอะจนอยู่ๆนึงมาประสบความสำเร็จเล็กๆอันเรียกว่าการประสบความสำเร็จเล็กๆการประสบความสำเร็จเล็กๆแต่มันสำหรับการที่เขามองเขามองว่าคนรุ่นใหม่ทำได้อย่างนี้เขายินดีเปิดกว้างและปาล์มหลงไหลการอ่าน
อืม
การหลงไหลการอ่านไม่ใช่แค่เขียนการอ่านเราต้องประกอบด้วยบุคคลหลายคน
ค่ะ
ต้องมีบกมีอาร์ตจัดวางมีพิสูจน์อักษรมีตัวมีคนเคาะตัวมีคนประสานงานลงพิมพ์เรามีการตลาดคือมัน
อืม อืม
มันต้องใช้ไม่ใช่มือแค่คนคนเดียว มันต้องเป็นทีมในการสร้างหนังสือหนึ่งเล่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
การที่เรากว่าจะสร้างหนังสือหนึ่งเล่มได้อะคือเราอ่านคนอ่านจะยังไม่รู้ว่ามันแต่ละคนเหนื่อยแค่ไหน
ค่ะ
พอเราได้ไปสัมผัสปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำแล้วแหละ ฝันที่เราเคยทำมาตลอดน่ะใช่ แต่เราเจอฝันที่มันใหญ่แล้วเราอยากตื่นมาทำมันมากกว่า
คือไม่ใช่แค่เป็นนักกฎหมายไม่ใช่แค่เป็นนักเขียน
ใช่
แต่ว่าพอมาบริหารสำนักพิมพ์ คือมันได้ใช้ทักษะหลาย ๆ อย่างตั้งแต่การบริหารจัดการ
ใช่ค่ะ
การดูแลเรื่องการตลาด การเงิน การพูดคุย การทำศิลปกรรม
ใช่ใช่
การจัดหน้าอะไรต่าง ๆ เราต้องดูไปหมดทุกงานเลย
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ทุก ๆ งานมีการอ่านอยู่ในนั้น พอเราหลงใหลในการอ่านเราก็รักทุกงานที่ทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แนวคิดปาล์มคือแบบนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้ก็แปลว่าเป็นการทำงานที่ตรงจริตมากถูกใจมาก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอยากตื่นมาทำทุกวันคือแทบแบบว่าเฮ้ยถึงเวลานอนแล้วเหรอ
อืม
แต่เรายังสนุกกับมันอยู่
ยังนั่งตรวจยังนั่งอะไรอย่างนี้อยู่เลย
บางที ใช่ บางทีมันเป็นมีปัญหาเยอะนะคะ การทำงานไม่ไม่ใช่แบบคือหลายคนฟังความพูดเฮ้ยทำงานสบาย มันไม่สบายเลยปัญหาเจอทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
แต่เรารู้สึกว่าเราท้าทายการอ่านเยอะทำให้เราต้องเอาชนะตัวเองทุกวันว่า
อืม
อ่ะเจอปัญหาเนี้ยมีทางเลือกสองเลือกสองทาง
อืม
คนที่หลบกับคนที่เผชิญหน้ากับปัญหา
ค่ะ
พี่หนิงก็รู้ใช่ไหมคะว่าใครจะแก้ปัญหาได้ก่อนกัน
อืม ต้องเผชิญหน้า
ก็คือใช่คนที่เผชิญปัญหา มันก็เลยเผชิญกับทุกปัญหา
อืม
แก้ได้แก้แก้ไม่ได้เรามีทีม
ค่ะ เวลาที่เราเราตั้งหลักว่าเอาละเจอปัญหาเราจะไม่ถอยทุกปัญหาเนี่ยคือจุดที่ทำให้เราก้าวไปและพัฒนาขึ้นและโตขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าปาล์มในวัย ยี่สิบสี่ ปี ปาล์มเคยเจอปัญหาอะไรที่รู้สึกหนักที่สุดในชีวิต
หนักที่สุดคือการยอมรับค่ะ
อืม
เป็นไปไม่ได้ที่เด็กคนหนึ่งจะขึ้นมานั่งบริหารอะไรสักอย่างแล้วจะได้รับการยอมรับในทันที
อืม
มันต้องมีหลายช่วงที่เราต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องพิสูจน์ว่าเราเอาอยู่
อืม
<laughs> เรื่องนี้เรา
อืมอืม อืม
เราเอาอยู่นะ แต่คือมันเหมือนว่าปั๊มได้ทำงานกับทีมที่เขาค่อนข้างเปิดใจและเขาเชื่อในมุมมองของคนรุ่นใหม่
อืม อืม
วันนี้ถ้าให้คนอายุ สามสิบ สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยมาบอกให้เด็กๆอ่านหนังสืออาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ให้วัยรุ่นด้วยกันคุยกัน
อืม พูดภาษาเดียวกัน
ใช่ค่ะ พูดภาษาเดียวกัน คือเราเรามองแต่ว่าเด็กไทยไม่เก่ง เราสนับสนุนการอ่านหนังสือมากแค่ไหน
อืม
เรามองว่าเด็กไม่เก่ง เราสนับสนุนการเรียนของเขามากแค่ไหน เราต้องย้อนดูพวกเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม อืม
เราให้เขาในถูกทางหรือเปล่าเราใส่อะไรให้เขาบ้าง
อืม
แล้วเราค่อยมาโทษเขาทีหลังว่าเขาไม่เก่ง
อืม
การเรียนเราถดถอย แต่เรายังไม่ได้ย้อนมองว่าเฮ้ยสังคมใส่อะไรให้เด็กๆอืม
หนึ่งคือผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กแล้วหรือยังสองคือ่ผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีกำลังมากกว่า
ใช ค่ะ
จัดสภาพแวดล้อมและอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆ เอื้อให้เขามีการพัฒนาในการเรียนรู้มากพอขนาดไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องปามก็เลย
ค่ะ
อันนี้คือคือวิธีคิดหรือว่าคือปรัชญาในการทำงานเลยใช่ไหม
ค่ะ มันเขาใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องที่เป็นจุดมุ่งหมายเลยค่ะ แบบ
คือพี่หนิงเห็น มีน่าจะตรงกับปรัชญาการทำงานของสำนักพิมพ์ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าทุกๆเล่มจะมีที่เขียนบอกว่าอะไรนะคะ ที่เป็นปรัชญาของสำนักพิมพ์
ปราณการอ่านคือลมหายใจค่ะ
อืม ปราณการอ่านคือลมหายใจ แล้วก็หนังสือแต่ละเล่มเนี่ย
ค่ะ
นี่แค่ที่นำมายกตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หนังสือแนวสร้างแรงบันดาลใจธรรมะก็มีวิธีคิดก็มีปรัชญาสมัยใหม่จิตวิทยาเรื่องอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะนี่จะเป็น
how to นะคะตัวอย่างในการทำธุรกิจการใช้ชีวิตมากมายเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แปลว่าเราถูกใจถูกจริตกับสำนักพิมพ์เพราะแนวทางของหนังสือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนังสือหนังสือดีๆมีทุกสำนักพิมพ์อันนี้มันต้องบอกก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะของที่ไหนสำนักพิมพ์ดีๆพิมพ์หนังสือดีๆมีอยู่ทุกที่
มีเยอะมากค่ะ
มีเยอะมาก แต่เวลาเราจะเลือกอะเราก็แค่เลือกอันไหนก็ได้ที่ตอบโจทย์เราเหมือนเราทานอาหาร
ค่ะ
อ่ะสำนักพิมพ์นี้สไตล์เราอ่ะที่นี่สไตล์เราเราก็แค่เลือก เราเลือกได้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างขุมทรัพย์ในโลกมีอยู่แล้วในหนังสือค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่เราแค่เราจะเปิดอ่านมันหรือเปล่า
อืม อืม
ปามสามารถไปเที่ยวปาปาปารีสปามไม่เคยไปนะคะ อยากไปมากแต่ว่าคือปามสามารถไปเที่ยวได้ปามแค่เปิดอ่านปามรู้เลยว่าหัวมุมถนนนี้มีอะไร
ค่ะ อืม อืม
มันอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วในหนังสือค่ะ
ค่ะ
อืมมีทุกมีทุกอย่างเลยเรียกว่าทุกอย่าง
หนังสือมันเติมชีวิตเรานะเติมเต็ม
ใช่ค่ะ
เราไปได้ไม่ใช่แค่รอบโลกด้วยนะน้องปาล์มไปได้ถึงจักรวาลเลยนะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เดินทางไปทั่วจักรวาลได้เพียงแค่อ่านหนังสือแล้วก็เลือกให้ตรงกับสิ่งที่
อืม
เอ่อ อ่านเข้าไปแล้วจะเกิดสติปัญญา แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ เกิดพลัง
ค่ะ
เกิดทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตนะคะ ตอนที่ ตอนที่น้องปาล์มเริ่มเข้ามาแล้วบอกว่าเอาละเราสิ่งที่บอกเป็นโจทย์ยากก็คือการยอมรับ น้องปาล์มมีวิธีในการพิสูจน์ยังไง
ค่ะ
หลักในการที่เราจะก้าวจากบันไดขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่สองไปขั้นที่สามน้องปาล์มใช้วิธียังไง
วิธีของปาล์มคือเวลาปาล์มเข้ามาปาล์มจะเวลามันก็มีแรงกดดันอยู่แล้วเวลาปาล์มทำอะไรพลาดผิดหรืออะไรเงี้ยมันจะบอกว่าปาล์มไม่ปาล์มขอบคุณสำหรับคำติทุกคำแต่ว่าการเข้ามาทำงานแล้วเก่งเลยมันเป็นเรื่องโกหก
อืม อืม
เรามีประสบการณ์โอเคปาล์มบริหารบริษัทเครื่องสำอางของปาล์ม
อืม
อันนั้นคือปาล์มไม่เก่งปาล์มจ้างคนเก่งมาทำงาน
อืม
ปาล์มรู้ว่าเรื่องนี้ปาล์มไม่เก่งปาล์มก็จ้างคนเก่งมาทำงานแต่พอก้าวเข้ามาอยู่ในสำนักพิมพ์มันเป็นอีกโลกหนึ่ง
อืม อืม
การบริหารอาจจะมีแก่นคล้ายๆกันแต่ว่าสถานการณ์มันต่างกัน
อืม
ใช่เขาเปิดมาหลายปีแล้วปาล์มเพิ่งเข้ามาเป็นหุ้นส่วนอ่ะเป็นผู้ร่วมทำงานในอนาคตไปไปต่อไปในอนาคตแต่ขั้นแรกที่ปาล์มทำบางคือบอกเรียกคุยเชิญมาคุยว่าพี่คะตรงนี้อ่ะพี่ต้องแนะนำหนูนะคะ
อืม
ใช่พี่ต้องแนะนำหนูตรงนี้หนูไม่เคยทำพี่ต้องบอกหนูต้องสอนหนูเราจะไม่มานั่งว่าเอ้ยคนนั้นไม่เก่งเลยคนนี้ไม่เหมือนไม่เก่งเลยถ้ามีเรื่องผิดพลาดจะไม่ไม่ใช่ว่าใครต้องรับผิดชอบ
อืม
เรารับผิดชอบร่วมกันและหาวิธีแก้
อืม อืม
หนูก็ต้องสร้างความเชื่อใจ เข้าไปพูดคุยการพูดคุยอะสำคัญที่สุดค่ะ
ดีที่สุด
ดีที่สุดคือการพูดคุยหลังจากนั้น อะไรก็ช่างที่หนูสามารถช่วยเหลือได้หนูจะช่วยเหลือ
อืม
เพราะว่าการที่หนูจะเข้าไปทำนี่ให้หน่อยทำนั่นให้หน่อยมันไม่ใช่ หนูไปขอร้อง
อืม ไม่ได้วางตัวเป็นเจ้านายหรือเป็นผู้บังคับบัญชา
พี่คะ ใช่เราหนู ไม่ได้วางตัวเป็นแบบใช่ค่ะหนูวางตัวเป็น
ค่ะแต่เป็นเพื่อนร่วมงานอืม
ใช่ที่อายุน้อยกว่าและต้องการคำแนะนำ
ค่ะ
ใช่บกของหนูอ่ะจะต้องดีที่สุดอ่าอาร์ตของหนูต้องดีที่สุดทุกคนต้องพร้อมทุกคนต้องอยู่แบบมีความสุข
อืม อืม และก็มืออาชีพไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่ไหนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมการอ่านของคนไทยในความคิดของน้องปาล์มมองว่ายังไง
พฤติกรรมการอ่านของคนไทยเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นกระแสอยากให้คนทำอะไรลองสร้างกระแสเราเรามีชีวิตอิงอยู่กับกระแสอันนี้เราต้องยอมรับนะสังคมไทยมีชีวิตอิงอยู่กับกระแสเดี๋ยวกระแสนี้มาเดี๋ยวกระแสนี้ไปตอนนี้กระแสการอ่านหนังสือยังน้อยมากน้อยน้อยแทบจะเรียกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อ่านหนังสือจริงจังแต่ปามคิดว่าโลกเรามันเปลี่ยนทุกวันได้ทำไมเราจะพลิกกลับให้การหนังสือการอ่านหนังสือเนี่ยมันบูมหรือมันเป็นกระแสในประเทศเราไม่ได้
อืม อืม
การที่เราจะมีใครใครหลายๆคนเนี่ยวัยรุ่นหลายๆคนลุกขึ้นมาบอกว่าฉันน่ะมีชีวิตในโลกเสมือนจริงในโซเชียลหลายอย่าง
อืมอืม อืม
ฉันใช้ประโยชน์อะไรกับมันได้บ้างได้บ้างถามตัวเองแล้วกลับมาย้อนดูว่าถามเสร็จแล้วการใช้ชีวิตในโลกแห่งความจริงหาความรู้ให้ตัวเองมองว่าอนาคตตัวเองอยู่ตรงไหนนั่นคือชีวิตจริงที่เราควรจะอยู่กับมันอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เข้ามาแล้วจากไปบางคนมีความสุขกับการได้โพสต์รูปสวยๆใน
ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook บอกว่า
อืม
วันนี้ฉันทานนี่นะวันนี้ฉันทานนี่นะนั่นคือสิ่งที่ชีวิตต้องการจริงๆหรอ
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ไม่สำคัญเท่าปากท้องอะไรก็ไม่สำคัญเท่าความฝันที่เราอยากทำมาแต่เด็ก
อืม อืม
ถามต้องเราต้องถามตัวเองแล้วค่ะว่าเราจะเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนสังคมเดิมๆไปทุกวันทุกวัน
อืม
ตื่นเช้ามาวัยรุ่นนั่งเล่น Facebook โพสต์นู่นพูดโพสต์นั่น
อืม
หรือเราจะตื่นมาแล้วเป็นคนใหม่เป็นแรงหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมเราไปข้างหน้ามันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวแล้วค่ะตอนนี้ปามว่ามันเป็นวิกฤตเลยนะคะถ้าเรายังไม่หันมาใส่ใจการอ่านหรือใส่ใจการเพิ่มพูนความรู้ของเราเราจะล้าหลังไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีหลายประเด็นนะคะที่น้องปาล์มในวัยเพียง ยี่สิบสี่ นะคะที่จะต้องขอเน้นว่าความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่เกินตัวมากๆ ซึ่งบุคลิกลักษณะและความคิดความอ่านแบบนี้เรามักจะพบในคนที่รักการอ่านค่ะ และเมื่ออ่านมีประสบการณ์จากหนังสือ มันสามารถที่จะหยิบจับหนังสือที่มีคุณค่านั้น มาสร้างประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาชีวิตของตัวเองในโลกแห่งความเป็นจริงได้ เหมือนอย่างที่ปาล์มเป็นและได้เห็นชัดในวันนี้นะคะ
ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาหาแรงบันดาลใจกันในช่วงสุดท้ายกับน้องปาล์มค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายกับผู้บริหารสำนักพิมพ์ปราณนะคะ เห็นว่าทางสำนักพิมพ์เองก็มีแนวคิดดีๆที่อยากจะแบ่งปัน แล้วก็ทำให้คนได้มีโอกาสอ่านหนังสือกันมากขึ้น จะทำอะไรเหรอคะน้องปาล์ม
ค่ะ อ๋อตอนนี้สำนักพิมพ์กำลังมีโปรเจกต์การบุ๊การทำบุฟเฟ่หนังสือคือจ่ายจ่ายราคาเดียว
อืมยังไงคะ
เลือกหนังสือได้เลย ห้า เล่ม หก เล่ม อย่างราคา
อืม
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถเลือกหนังสือธรรมะได้ หก เล่มเลยนะคะ
โอ้
เลือกธรรมะหนังสือธรรมะได้ หก เล่ม แล้วบอกเราเลยว่าอยากส่งให้ใคร หรืออยากส่งให้ตัวเอง ถ้าอยาก
แล้วปกติหนังสือธรรมะนี่คือราคาเท่าไหร่หน้าปกอ่ะ
ราคาขั้นต่ำ แปดสิบเก้า บาท ร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่านี่เราจ่ายแค่
อ๋อ เหรอคะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ก็คือประมาณสามร้อยบาท
คือเป็นแพ็กเกจสองร้อยเก้าสิบเก้าเลือกหนังสือธรรมะซึ่งมีราคาคละคละกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ห้าหกเล่ม
หก เล่มค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมาบวกราคาหน้าปกแล้วเนี่ยมันแพงกว่านั้นตั้งเยอะอ๋อค่ะ
จริงๆแล้วก็ห้าหกร้อย เจ็ดร้อยประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็ระบุมาว่าอยากจะส่งให้ใครสมมติพี่หนิงระบุอยากส่งให้คุณแม่อย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ เราก็จะส่งไปให้คุณแม่ของพี่หนิง แล้วก็เขียนการ์ด
ค่ะ
พี่หนิง พี่หนิงอยากบอกรักคุณแม่ อยากบอกอะไรคุณแม่ ก็เดี๋ยวเราจะส่งให้ เขียนแนการ์ดแนบไปให้ค่ะ
สุดยอดเลยจริงๆแล้วมันเหมาะกับเทศกาลวันแม่นี้ด้วยนะคะน้องปาล์ม
ใช่ค่ะ เหมาะมากเลยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยอาจจะเป็นหนังสือ
อืม
How to หนังสือแนวจิตวิทยาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะราคาประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแต่แพ็กเกจ สามารถเลือกดูได้
อืมอืมอืม
ที่เว็บไซต์อะค่ะ
ค่ะคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะหนังสือที่ขายดีก็ต้องทำยังไงให้รวย
อ่า
ทำยังไงให้เก่งทำยังไงให้โดดเด่นทำยังไงให้ดังนะคะแล้วก็เรื่องของความรัก
อ่า
อ่าน้องน้องน้องปาล์มคิดว่าสมมุติว่าคนรุ่นใหม่และอยากอ่านหนังสือซึ่งก็หลากหลายความชอบแบบเนี้ยมันมีวิธีคิดยังไงที่จะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งแล้วมันแล้วมันให้อะไรกับชีวิตอะ
การจะเลือกอ่านเลือกอ่านหนังสือสักเล่มใช่ไหมคะ
เลือกยังไงอืม
ให้ให้คิดเลยว่าชีวิตตรงเนี้ยเราเดินมาถึงจุดไหนแล้วเราอยากไปเส้นทางไหนต่อ เราอาจจะเริ่มจากหนังสือง่ายๆ บอกว่าอ่ะค้นหาความฝัน เราก็หาหนังสือที่มันตอบโจทย์ว่าฝันเราตีความหมายของมันว่าอะไร
อืม
ถ้าเราฝันเฉยๆมันก็แค่ฝันลมๆแรงๆ
อืม
แต่ถ้าเราฝันแล้วพาตัวเองเข้าไปใกล้ความฝันนั่นคือเราได้ลงมือทำตามความฝันจริงๆ
อืม อืม
วันนี้เราตื่นมาเราสามารถใช้ชีวิตปกติได้หายใจทำงานเที่ยวเล่นอะไรได้หลายอย่าง
อืม
แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราตื่นมาแล้วเราทำสิ่งใหม่ การทำสิ่งใหม่ได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ค่ะ
ถ้าเราทำในสิ่งที่มันบวกขึ้น อ่านหนังสือมากขึ้น ผลลัพธ์มันจะต้องมากขึ้นไปด้วย ไม่ทางใดก็ต้องทางหนึ่ง
ค่ะ
ความสำเร็จของปาไม่ใช่เรื่องที่เอาเงินไปซื้อแล้วได้มา สิ่งที่จุดที่ปามเดินมาถึงทุกวันนี้ นอกจากการล้มลุกคลุกคลานของตัวเองแล้ว หนังสือเป็นส่วนหนึ่งเลยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเรามาถึงจุดนี้ได้
ค่ะ
เป็นจุดที่ ใครบอกว่าการซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ตอบสนองชีวิตของปาล์มไม่การซื้อหนังสือตอบสนองความต้องการทุกอย่างของปาล์มแล้ว
ถึงแม้ว่าวัยเด็กเราไม่เห็นคุณค่าแต่พอโตมาก็คือเกิดการตระหนักรู้
ใช่ เราไม่เห็นคุณค่า
แล้วก็ค้นพบว่านี่แหละคือเส้นทางแห่งความสำเร็จ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของเราจริงๆ สุดท้ายสำหรับเด็กๆโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในช่องสาม Family ดูกันทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ดูกับเด็กๆไปด้วย อยากจะบอกเด็กๆในเรื่องการอ่านยังไงคะปาล์ม
ค่ะมัมอยากบอกน้องๆหลายๆคนนะคะว่าเราอ่ะมีความสามารถอยู่ในตัวบางทีเราดึงออกมาไม่หมดนะความฉลาดความรอบรู้เราเก่งเราอาจจะไม่เก่งในชั้นเรียนแต่เราอาจเก่งอย่างอื่น
อืม
ให้เราลองค้นหาตัวเองค่ะลองอ่านเถอะดูแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนแล้วมาค้นหาว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเราอ่ะมันคืออะไร
คืออะไร
ดึงมันออกมาและบอมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถที่แบบมันเกินขีดจำกัด
ค่ะ
อย่าดูถูกตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าเราเรียนหนังสือไม่เก่งเราจะทำอะไรไม่เก่งในชีวิตนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะน้องๆทุกคนมีทักษะด้านที่ตัวเองถนัดและพัฒนาได้แน่นอน
หามันให้เจอ
ใช่ต้องหามันให้เจอ
ถ้ายังหาไม่เจอให้ได้ด้วยตัวเองก็หาต้นแบบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูว่าเราควรจะเดินตามต้นแบบแบบไหน
ใช่ค่ะ
ในที่สุดพอโตขึ้นนะคะ มีวุฒิภาวะมากขึ้น ประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น เราก็จะค้นพบจุดที่เราหลงไหลมัน มีความสุขที่สุด แล้วก็พัฒนาเต็มตามศักยภาพของเรามากที่สุด เหมือนที่น้องปาล์มเจอเจอเร็วก็สำเร็จเร็ว
ค่ะ ค่ะ
สำเร็จเร็วก็มั่งคั่งเร็ว ร่ำรวยเร็ว นี่ก็เป็นสูตรสำเร็จของชีวิตทุกๆคนด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องปาล์มมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัว แล้วก็วิธีคิดที่ดีมากในคืนนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่หนิงขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือแขกรับเชิญสาวน้อยคนเก่งเป็นอีกหนึ่งคนในรายการนี้นะคะ ที่ตอบโจทย์แล้วก็คิดตรงกับวิธีคิดของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งที่สุดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ